สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Ford นะครับเป็น Ford Wildtrak ตัว MC แล้วนะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งอะไรนะครับนี่ฮะดูเผินๆแทบดูไม่ออกเลยว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ add-on เข้าไปใหม่คือตัวนี้ฮะฝาปิดกระบะจาก Max Cover ฮะตัวนี้ฮะ ยี่ห้อ Max Liner นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเป็น Max Liner นะฮะ แต่เป็นรุ่น Max Cover นะฮะชื่อสินค้าหรือชื่อผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับติดตั้งใน Ford นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Wildtrak นะครับ มีลูกค้าถามมาเยอะนะฮะว่า Ford Wildtrak ตัวที่มี roll bar มาจากโรงงานเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งได้ไหมนะครับ อันนี้เราติดตั้งให้ดูนะฮะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นไฟฟ้านะฮะ เป็นรุ่นธรรมดา manual นะฮะ จาก Max Cover ครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ สีเดียวกับตัว roll bar เลยนะฮะ เรียกว่าสี metallic นะฮะ ตัว Wildtrak เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ดูฮะ step การใช้งานฮะ เริ่มเลยครับช่าง เปิดแล้วตรงนี้เป็นที่ปิดกุญแจนะฮะ นี่ฮะ เปิดขึ้นมานะครับอันนี้ว่าเปิด 45 องศานะฮะแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเปิด 90 ครับ โน้มมาครับนะโอเคนะฮะ เวลาใช้งานจริงจะเป็นแบบนี้ครับ เขาสามารถที่จะล็อกเป็นไงครับช่างล็อกได้ไหม ล็อกได้นะครับ ด้านข้างจะมีตัวล็อกนะฮะให้ดูฮะนี่ฮะ ลักษณะของการล็อกนะฮะมันเป็นแบบนี้ ก็จะไม่สามารถลงได้มีทั้งสองฝั่งใช่ไหมซ้ายขวาโอเคถ้าในกรณีเราจะเอาลงทำไงครับช่าง เอาออกก่อนนะฮะตัวนี้ปลด การคลายล็อกนะฮะอยู่ในรูปของการ unlock นะฮะ โอเคนะฮะด้านหน้าจะมีตัวล็อกนะฮะเข้ามาเสียบตรงนี้นะฮะ ตรงเดือยหน้านี้จะมียางกันน้ำรอบตัวนะฮะ รวมถึงด้านบนด้วยนะฮะตรงนี้ปีกมียางกันน้ำด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นกันน้ำเหมือนกันนะครับ โอเคส่วนด้านในก็จะมีสปริงนะจะเห็นว่ามีสปริงนะฮะตัวนี้ครับเป็นตัวดึงพร้อมกับโช้คนะเห็นไหมโช้คฝั่งโน้นนะฮะตัวล่างนะครับ ก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ธรรมดาไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์นะฮะโอเคเดี๋ยวจะให้ช่างเอาลงครับ วิธีการเอาลงก็ดูนะฮะ โน้มนิดนึงครับนี่ฮะ เสียบหน้าลงมาครับ เดี๋ยวนะฮะให้ดูนะฮะ เสียบหน้ามาประมาณนี้นะครับ ว่าเสียบหน้ามานี้เสร็จปุ๊บช่างก็จะดึงนะฮะมีหูดึงนี้ดึงครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับจึงล็อกตรงนี้เป็น ฝาปิดนะฮะที่มีกุญแจด้วยนะฮะตัวนี้ มีกุญแจนะครับเปิดได้นะครับมีกุญแจล็อกได้นะฮะ โอเคเลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้ Ford Ranger นะฮะตัว Wildtrak นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว MC หรือ Ford T6 นะฮะ4ประตูแบบนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ